รวม 10 มือถือนะผมในงบประมาณ 7,000 บาทนั่นเองนะผมในเดือนตุลาคมนี้เนาะซึ่งจะมีรุ่นอะไรกันบ้างเนี่ยก็ไปชมกันเลยครับผม
ผู้ชมอีก 97.7% ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก 50 ไลค์ด้วยนะฮะ
โอเคผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะผมก็จะมาแนะนำมือถือนั่นเองนะครับซึ่งในเว็บนี้แน่นอนนะผมจะอยู่ในงบประมาณ 7,000 บาทนั่นเองนะครับก็อาจจะมีเกินมานิดนึงนะผมแต่ผมพยายามให้มันไม่เกินเลยนะผมก็อาจจะมีอยู่ 2-3 รุ่นนะผมที่เกินมาอะไรอย่างนี้นะผมโอเคอ่ะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะผมไปโอเคผมสำหรับรุ่นแรกเนี่ยรุ่นนี้นะผมจะเป็นตัว Poco X7 นั่นเองนะครับรุ่นนี้ก็ตัวสเปคขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.67 นิ้วนั่นเองนะครับแล้วก็ความละเอียดหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้นะผมอยู่ที่ 2K เอ้ย 1.5K นั่นเองนะผมโอเคขออภัยด้วยนะผมนะโอเคมาถึงเรื่องชนิดหน้าจอเนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น AMOLED เนาะแล้วก็ refresh rate 120 Hz ความสว่างหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ 3,000 nits เลยนะผมแล้วก็ Android เนี่ยจะตัวนี้นะครับจะเป็น Android 14 ครอบด้วย Hyper OS นั่นเอง CPU ก็ MediaTek Dimensity 7300 Ultra เนาะมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali G615 MC2 รุ่นนี้ IP rating เนี่ยคือ IP68 และ IP69 ส่วนน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 185 กรัม ส่วนรุ่นนี้นะผมไม่สามารถใส่ SD card ได้เนาะแล้วก็ในเรื่องของกล้องเนี่ยตัวนี้นะผมอยู่ที่ 50 ล้านนะครับ Ultra Wide เนี่ย 8 ล้านพิกเซล แล้วก็ Macro 2 ล้านพิกเซลนั่นเอง ในเรื่องของงานวิดีโอเนี่ยตัวนี้นะผมอยู่ที่ 4K 30 ส่วนกล้องหน้า 20 ล้านเนาะแล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ Full HD 60 นั่นเอง ในเรื่องของตัวรูแจ็คเนาะไม่มีอยู่แล้วนะครับผมบลูทูธเนี่ย 5.4 นะครับแล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ 5,110 มิลลิแอมรองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ 45 วัตต์นั่นเองนะผมแล้วก็ในเรื่องราคานะตัวนี้เนี่ยแรม8กิกความจุ256กิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ 7,163 บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ตะกร้าถูกได้เลยนะผมนะโอเคแล้วก็รุ่นที่2เนาะรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นตัว Oppo A5 Pro นั่นเองนะครับรุ่นนี้ก็ขนาดหน้าจอเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะผมอยู่ที่ 6.67 นิ้วนั่นเองแต่ว่าความละเอียดหน้าจอเนี่ยตัวนี้นะผมอยู่ที่ 720 เท่านั้นนะครับ refresh rate ก็ 120 Hz ชนิดเนี่ยจะเป็น IPS LCD นะผมแล้วก็ความสว่างเนาะอยู่ที่ 1,000 nits เลยนะครับแล้วก็ IP rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น IP68 และ IP69 ส่วนตัวน้ำหนักตัวเครื่องเนาะอยู่ที่ 194 กรัม แล้วก็ในรุ่นนี้เนาะผม OS เนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็น Android 15 ครอบด้วย Color OS เวอร์ชัน15 CPU เนี่ยตัวนี้เนาะผมจะเป็น MediaTek Dimensity 8 เอ้ย 6300 นั่นเองนะผมแล้วก็ในเรื่องการ์ดจอเนาะตัวนี้เนี่ยจะเป็น Mali G57 MC2 รุ่นนี้สามารถใส่ micro SD card ได้เนาะแล้วก็ในเรื่องของกล้องเนี่ยตัวนี้นะผมอยู่ที่ 50 ล้านนะครับมี Depth Sensor 2 ล้านพิกเซล ส่วนตรงงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ Full HD 60 Frame Rate นั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของกล้องหน้าเนี่ยรุ่นนี้นะผมอยู่ที่ 8 ล้าน งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ Full HD 30 นั่นเอง ในเรื่องของลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่เนาะรูแจ็คไม่มีนะครับส่วนบลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน 5.3 แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 5,800 มิลลิแอมรองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ 45 วัตต์นั่นเองนะผมแล้วก็ในเรื่องราคานะตัวนี้ในแรม6กิกความจุ118 อยู่ที่ 6,389 บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทุบได้เลยนะผมนะอ่ะแล้วก็รุ่นถัดไปในรุ่นนี้นะผมจะเป็น Honor X8c นั่นเองนะครับรุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.7 นิ้วนั่นเองนะครับแล้วก็ความละเอียดหน้าจอเนี่ยจะเป็นตัว Full HD Plus เลยนะผมแล้วก็ refresh rate หน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 120 Hz ชนิดเนี่ยรุ่นนี้นะผมจะเป็น AMOLED นะครับแล้วก็ความสว่างเนี่ยอยู่ที่ 2,800 nits เลยนะผมแบบ peak สูงสุดเลยเนาะส่วน IP rating ในรุ่นนี้จะเป็น IP64 แล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 174 กรัม ส่วน OS เนาะตัวนี้เนี่ยจะเป็น Android 15 เนาะครอบด้วย Magic OS 9 CPU เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Snapdragon 685 มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno 610 แล้วก็รุ่นนี้นะผมไม่สามารถใส่ micro SD card ได้นะครับส่วนกล้องเนี่ยอยู่ที่ 108 ล้านนะผม Ultra Wide 5 ล้านพิกเซล ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ Full HD 30 frame rate นั่นเองนะครับ แล้วก็ในเรื่องของกล้องหน้าเนี่ยตัวนี้นะผมอยู่ที่ 50 ล้านเนาะ แล้วก็งานวิดีโอก็เหมือนกันเลยนะผม Full HD 30 เท่านั้นนะครับรูแจ็คไม่มีเนาะบลูทูธเนี่ย 5.0 5.1 นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ 35 วัตต์นั่นเองนะผม แล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ยตัวนี้นะครับแรม8กิกความจุ 512กิกเลยเนี่ยอยู่ที่ 5,939 บาทนั่นเองนะผม ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ตะกร้าทุบได้เลยนะผมนะ แล้วก็ในรุ่นที่ 4 เนี่ยรุ่นนี้นะผมจะเป็นตัว Honor X9c Smart นั่นเองนะผมรุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.8 นิ้วเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับความละเอียดหน้าจออยู่ที่ Full HD Plus กันเลยทีเดียว ในเรื่องของชนิดเนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น TFT LCD refresh rate หน้าจอก็ 120 Hz ตามปกติเลยนะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 193 กรัม แล้วก็ OS เนี่ยรุ่นนี้นะครับจะเป็น Android 14 ครอบด้วย Magic OS 8 นะผม แล้วก็ในเรื่องของ CPU เนาะตัวนี้เนี่ยจะเป็น Dimensity 7025 Ultra เนาะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ IMG BMX 8296 นั่นเองนะผม แล้วก็ในเรื่องของ SD card เนี่ยไม่สามารถใช้ได้เนาะ ส่วนตัวเรื่องของกล้องเนี่ยตัวนี้นะผมอยู่ที่ 108 ล้านนะครับ แล้วก็เลนส์ ultra wide 5 ล้านพิกเซล ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 16 ล้านเนาะ แล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ Full HD 30 ทั้งหน้าและหลังเลยนะจ๊ะ แล้วก็ในเรื่องของรูแจ็คเนี่ยไม่มีเนาะ ส่วนตัวแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 5,800 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ 35 วัตต์กันเลยทีเดียวนะผม แล้วก็ในเรื่องราคานะ ตัวนี้ในแรม 12 กิกความจุ 256 กิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ 7,478 บาทนั่นเองนะผม ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าดูได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็มาถึงอันดับที่ 5 แล้วนะผมรุ่นนี้เนี่ยจะเป็น iQOO Z9X นั่นเองนะผมรุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจอเนาะอยู่ที่ 6.72 นิ้วเลยนะผม แล้วก็มาพร้อมกับความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus นั่นเองนะผม แล้วก็ในเรื่องของตัวชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็น IPS LCD นะผม แล้วก็มาพร้อมกับ refresh rate หน้าจออยู่ที่ 120 Hz นั่นเองนะผม IP rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น IP64 แล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 199 กรัม ส่วน OS เนี่ยรุ่นนี้นะผมจะเป็น Android 14 ครอบด้วย Funtouch OS 14 เนาะ ส่วนในเรื่อง CPU เนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็น Snapdragon 6 Gen 1 นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno 810 รุ่นนี้สามารถใส่ micro SD card ได้นะผมแล้วก็ในเรื่องของกล้องเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ 50 ล้านนะครับมี depth sensor 2 ล้านพิกเซลส่วนตัวงานวิดีโอเนี่ยตัวนี้นะผมอยู่ที่ 4K กันเลยทีเดียวนะผมนะแล้วก็ในเรื่องของกล้องหน้าเนี่ย8ล้านเนาะงานวิดีโอกล้องหน้าก็แค่ Full HD 30 เท่านั้นเองนะครับรูแจ็คในรุ่นนี้ยังมีอยู่นะผมส่วนแบตเตอรี่เนี่ยก็จัดเต็มเลยอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ 44 วัตต์กันเลยทีเดียวนะผมแล้วก็ในเรื่องราคานะตัวนี้ในแรม8กิกความจุ118 อยู่ที่ 5,579 บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทูบได้เลยนะผมนะโอเคผมสำหรับอันดับที่ 6 เนี่ยรุ่นนี้นะครับจะเป็นตัว vivo Y29 นั่นเองนะผมรุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.68 นิ้วนะครับแล้วก็มาพร้อมกับความละเอียดแค่720 เท่านั้นเองนะผมชนิดหน้าจอในรุ่นนี้นะผมจะเป็น IPS LCD นะครับผมแล้วก็ refresh rate อยู่ที่ 120 Hz นะผม IP rating เนี่ยหรือว่าทนน้ำทนฝุ่นเนี่ยอยู่ที่ IP64 แล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ 204 กรัม ส่วน OS เนี่ยรุ่นนี้นะครับจะเป็น Android 15 ครอบด้วย Funtouch OS 15 เลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับ CPU เป็น Snapdragon 685 นั่นเองนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno 610 รุ่นนี้สามารถใส่ micro SD card ได้ด้วยนะผมแล้วก็ในเรื่องของกล้องเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลเนาะแล้วก็มี depth sensor 2 ล้านพิกเซล ส่วนตัวงานวิดีโอเนี่ยทั้งหน้าและหลังเลยเนี่ยอยู่ที่ Full HD 30 เท่านั้นนะผมกล้องหน้า 8 ล้านเนาะประมาณนั้นแหละนะผมนะแล้วก็ในเรื่องของรูแจ็คเนี่ยไม่มีเนาะส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 6,500 มิลลิแอมป์นั่นเองนะผมรองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ 44 วัตต์กันเลยทีเดียวนะผมแล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ยรุ่นนี้นะครับตัวแรม8กิกความจุ256กิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ 6,299 บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทูบได้เลยนะผมนะที่อยู่มุมล่างซ้ายนั่นเองนะผมสำหรับตัวตะกร้าทูบเนาะแล้วก็อันดับที่7นะผมรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นตัว Realme P3 นั่นเองนะครับรุ่นนี้เนี่ยก็ตัวขนาดหน้าจอเนาะอยู่ที่ 6.67 นิ้วนั่นเองนะครับแล้วก็มาพร้อมกับความละเอียดหน้าจอที่ Full HD Plus กันเลยทีเดียว แล้วก็ในเรื่องของตัวชนิดหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้นะผมจะเป็น AMOLED เลยนะครับ refresh ก็ 120 Hz IP rating เนี่ยรุ่นนี้ก็ IP68 และ IP69 ส่วนน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 194 กรัม แล้วก็ระบบปฏิบัติการเนี่ยรุ่นนี้นะผมจะเป็น Android 15 ครอบด้วย Realme UI เวอร์ชัน6.0 CPU เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Snapdragon 6 Gen 4 นะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno 810 รุ่นนี้สามารถใส่ micro SD card ได้เนาะแล้วก็ในเรื่องของกล้องเนี่ยตัวนี้นะผมอยู่ที่ 50 ล้านนะครับมี depth sensor 2 ล้านพิกเซล ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K 30 นั่นเองในเรื่องของกล้องหน้าเนี่ย 16 ล้านเนาะแต่ว่างานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยมันก็ได้แค่ Full HD 30 เท่านั้นนะครับผมแล้วก็รูแจ็คไม่มี ส่วนลำโพงเป็นลำโพงสเตอริโอเนาะแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ 45 วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ยตัวนี้นะผมแรม8กิกความจุ256กิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ 1,092 บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทุบได้เลยนะครับผมแล้วก็ในรุ่น H8 เนี่ยรุ่นนี้นะผมจะเป็นตัว Realme 475 นั่นเองนะครับรุ่นนี้เนี่ยก็ตัวความละเอียดหน้าจอนะอยู่ที่ Full HD Plus นั่นเองนะครับขนาดเนี่ยอยู่ที่ 6.72 นิ้วเลยเนาะ refresh rate เนี่ยตัวนี้อยู่ที่ 90 Hz เท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวความสว่างเนี่ยอยู่ที่ 690 nit นั่นเองนะผมแล้วก็ชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็น IPS LCD refresh Mirror <laughs> IP rating เนาะจะเป็น IP68 และ IP69 น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 190 กรัม ส่วน Android เนี่ยรุ่นนี้นะจะเป็น Android 14 ครอบด้วย Realme UI เวอร์ชัน 5.0 CPU เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Helio G92 Max นั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของการ์ดจอเนาะตัวนี้เนี่ยจะเป็น Mali G52 MC2 เนาะส่วน micro SD card เนี่ยรุ่นนี้สามารถใส่ได้เนาะส่วนตัวกล้องเนี่ยความละเอียด 50 ล้านนะผม f 2.1.8 กล้องหน้าเนี่ย 8 ล้านเนาะ f 2.0 ส่วนงานวิดีโอเนี่ยเท่ากันเลยเนาะ Full HD 30 เท่านั้นนะครับผมรูแจ็คไม่มีนะครับส่วนตัวเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์อนะผมรองรับชาร์จไวเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ 45 วัตต์นั่นเองนะผมแล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ยตัวนี้นะครับแรม8กิกความจุ 256 กิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ 6,119 บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทูบได้เลยนะผมที่อยู่มุมล่างซ้ายนั่นเองนะผมนะของมุมจอนั่นเองเนาะโอเคแล้วก็รุ่นที่ 9 แล้วนะผมรุ่นนี้เนี่ยจะเป็น Infinix Note 50s นั่นเองนะครับรุ่นนี้ก็ตัวขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.8 6.78 นิ้วนั่นเองนะผมมาพร้อมกับความละเอียดหน้าจอที่ Full HD Plus นั่นเองเนาะแล้วก็ในเรื่องของ refresh rate หน้าจอเนี่ยให้ถึง 144 Hz เลยนะผมแล้วก็ชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็น AMOLED นะผมแล้วก็ตัวความสว่างเนี่ยอยู่ที่ 1,300 nits เลยนะครับ IP rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น IP64 ส่วนน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 180 กรัม แล้วก็ระบบ OS เนี่ยรุ่นนี้นะผมจะเป็น Android 15 นะครับครอบด้วย XOS 15 CPU เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น MediaTek Dimensity 7300 Ultimate นะผมแล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali G615 MC2 รุ่นนี้ไม่สามารถใส่ micro SD card ได้นะผมแล้วก็ในเรื่องของกล้องเนี่ยตัวนี้นะผมอยู่ที่ 64 ล้านนะครับแล้วก็มีอีกเลนส์หนึ่ง2ล้านพิกเซล ส่วนตัวงานวิดีโอเนี่ยทั้งหน้าและหลังเลยนะถ่ายได้ถึง 4K 30 frame rate เลยนะผมส่วนต้องกล้องหน้าเนี่ยความละเอียด 13 ล้านเนาะแล้วก็ในเรื่องของรูแจ็คเนี่ยได้ตัดออกไปแล้วนะผมส่วนตัวแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 5,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ 45 วัตต์กันเลยทีเดียวนะผมแล้วก็ในเรื่องราคาของรุ่นนี้เนาะตัวนี้นะผมแรม8กิกความจุ 256 กิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ 6,839 บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทุบได้เลยนะผมนะโอเคครับผมสำหรับรุ่นสุดท้ายในวันนี้นะผมจะเป็นตัว Redmi Note 14 5G นั่นเองนะผมรุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.67 นิ้วนั่นเองนะครับแล้วก็ความละเอียดหน้าจอเนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็นตัว Full HD Plus นั่นเองเนาะแล้วก็ชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็น AMOLED นะผม refresh rate หน้าจอก็ 120 Hz เลยนะครับความสว่างหน้าจอแบบสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 2,100 nits เลยนะผมแล้วก็ IP rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น IP64 ส่วนน้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ 190 กรัม แล้วก็ระบบ OS เนาะตัวนี้เนี่ยจะเป็น Android 14 ครอบด้วย Hyper OS นั่นเองนะครับ CPU เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น MediaTek Dimensity 7025 Ultra นะผมแล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ AMG BMX 8256 นะผมส่วนตัว SD card เนี่ยรุ่นนี้ยังสามารถใส่ได้อยู่เนาะแล้วก็ในเรื่องของกล้องเนี่ยตัวนี้นะผมจัดเต็มมาเลยนะผมอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 1.7 นั่นเอง ในเรื่องของเลนส์ตะวันเนี่ยตัวนี้อยู่ผมอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล แล้วก็อีกเลนส์หนึ่งเนี่ยจะเป็น macro นั่นเองนะครับความละเอียด2ล้านเนาะส่วนงานวิดีโอเนี่ยตัวนี้นะผมทั้งหน้าและหลังเลยนะอยู่ที่ Full HD 30 frame rate นั่นเองนะผมนะแล้วก็ในเรื่องของกล้องหน้าเนี่ยตัวนี้นะผมอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับแล้วก็รุ่นนี้เป็นลำโพงคู่ด้วยเนาะจูนด้วย Dolby Atmos นั่นเองนะผมรุ่นนี้เนี่ยยังมีรูแจ็ค 3.5 มิลอยู่นะครับแล้วก็บลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน 5.3 ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 5,110 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ 45 วัตต์นั่นเองนะผมส่วนในเรื่องราคานะผมตัวนี้ในแรม8 กิกความจุ256 กิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ 6,255 บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทุบได้เลยนะผมที่อยู่มุมล่างซ้ายนั่นเองนะครับในมุมจอนะเนาะโอเคก็ประมาณนี้แหละนะผมนะเป็นไงบ้างนะผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดประการใดเนี่ยหรือว่าท่านผู้ชมอยากติเพิ่มอะไรก็บอกกันได้นะผมนะหรือว่าอยากให้ทำคลิปแบบไหนอีกนะผมก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะผมโอเคครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายครับผม